กลายเป็นที่น่าจับตามองขึ้นมาทันทีครับ เมื่อพี่หนุ่มกิติกร ทุ่มทุนผุดโปรเจกต์ช้าง ประเดิมเปิดฉากละครเพลง เอ เอฟ The Musical กับภาพยนตร์อมตะเรื่องเงินเงินเงิน
อืม
ซึ่งก็มาทำเป็นละครเวทีครับนำแสดงโดยนักล่าฝันทั้งสามซีซั่นคุณ
ว้าว นี่และที่จับตามองมากที่สุดเลยนะคะพี่เต้ก็คือคู่ของหนุ่มเจ้าเสน่ห์บอยแล้วก็พัชชานั่นเอง
ครับ
ที่ทั้งสองเนี่ยจะต้องมารับบทบาทเดียวกับพระเอกตลอดกาลมิตรชัยบัญชา และเพชรราชวราชที่เคยแสดงไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนด้วย
ใช่แล้ว
น้องมีความรู้สึกสองอย่าง อันที่หนึ่งก็คือว่าเกร็ง เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นภาพยนตร์คลาสสิก แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในอดีต เพราะฉะนั้นการกลับมาทำใหม่เนี่ยต้องดี เพราะน้องๆเกร็งก็เลยความรู้สึกอันที่สองน้องๆว่าภูมิใจ นะฮะ อย่างยกตัวอย่างบางบทละครที่คุณมิตรชัยบัญชาท่านได้เคยเล่นไว้เนี่ย น้องบอย เอ เอฟ มาเล่นเนี่ย ส่วนหนึ่งบอยเกรงแน่ แต่บอยก็ภูมิใจที่ได้เล่น ในจุดตรงนี้ได้เป็นอีกคนหนึ่งที่สืบสานคุณคุณค่าที่ดีในอดีตกลับมา หรือบทของพัชชาเนี่ยท่านที่เล่นไว้คือคุณเพชรรา เพราะฉะนั้นพอให้พัชชามาเล่นพัชชาก็ แล้วยังไง แต่ก็สุดท้ายก็คงจะอยู่ในจุดความรู้สึกของความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
เอ่อผมรับเป็นบทเป็นอัครพลครับผมซึ่งเป็น character ก็เป็นหนุ่มนักเรียนนอกนะครับค่อนข้าง sensitive หน่อยแต่มีจิตใจเมตตาจิตใจดีครับใช่แล้วก็ได้มาเจอนางเอกของผมก็คือ
กิ่งแก้วค่ะพัดรับบทเป็นกิ่งแก้วค่ะ ซึ่งเอ่อเป็นสาวที่ค่อนข้างจะมั่นอ่าตรงข้ามกับอัครพลนะคะ
แกนแกนหน่อยว่างั้น
ซึ่งซึ่งอัครพลจะเป็นคนอ่อนไหวแต่พัดจะเป็นคนแข็งแข็ง
อ่าเรื่องบทบาทเนี่ยคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ใช่แล้ว
แต่ที่เห็นเด่นชัดในตอนนี้ก็เสื้อผ้าหน้าผมนะครับ
อือหือ
ที่ดูแล้วสะดุดตาจริงๆนึกว่าหลงยุคย้อนยุคสินะคุณ
<laughs>
เอาละฮะนี่ก็คู่ที่สามนะฮะน้องว่านจากสาระ
ใส่ไปด้วยกันไหมฮะ <laughs> คงไม่ไหวมั้งครับ ไปไหมลองไปดู <laughs> ก็ดีนะครับผมว่าชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสได้มาใส่อย่างนี้ฮะถ้าไม่มีงานงานนี้คืนเกิดขึ้น
ชอบค่ะเหมือนแฟนฟลินสโตนเลย <laughs> วิว วิวบ้า เหลืองเลยค่ะก็ชอบมากเลยแบบมันได้เปลี่ยนแปลงตัวเองในอีกแง่มุมหนึ่งมันก็สนุกดีค่ะที่เราได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แหมนี่ยังเบาๆถ้าเด็ดจริงต้องเซตนี้เลยค่ะสามหนุ่มอารามบอยแซบอย่าบอกใคร
คุณดูเสื้อสิน่ะ
โอ้โหล่ะล่ะนี่ถ้าเป็นพวกเราจะกล้าใส่ไหมเนี่ยพี่เต้
โอ้โห โอ้โหต้องคิดเยอะเหมือนกันนะ
<laughs>
ก็ก็ดีครับมันไม่ได้ใส่อะไรบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ก็ชอบนะผมว่าไม่เคย
อ่า
เท่ดีนะมันก็รู้สึกเท่ดีใช่ไหมเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
อ่า อ่า
เออเรามีความมั่นใจไงคนหน้าตาดีทำอะไรก็ดีใช่ไหมครับ
ถูกแล้วล่ะตัวนี้
ใช่สิแกแกมันหน้าตาดีนี่
เฮ้ยสามคนดีเรากลุ่มเดียวกันเฮ้ย
ใช่สิอ๋อได้เรากลุ่มเดียวกันนะครับ อ่าเนี่ยครับ
อารามบอย
อารามบอยครับในในเรื่องนี้ เอ เอฟ The Musical ตอนเงินเงินเงินเนี่ยเราสามคนเนี่ยรับบทเป็นคนบ้านะครับ
ไม่ใช่
ดูจากวัดเป็นเด็กวัด
ถือว่าเป็นเป็นสีสันของเรื่องเลยจะว่าได้เลยเหมือนกันนะ
อ่า ครับออกมานี่มีสีตลอดแล้วครับ
ครับผม
คนอื่นเนี่ยเขาสีสันแสบซวง แล้วกวนนี้ล่ะครับหงายมาสีดำแบบนี้ ไม่รู้ว่าเป็นมาเฟียของเรื่องหรือเปล่านะคุณ
อืม
พวกเราไม่ได้ไปงานศพครับในเรื่องนี้แน่นอนครับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้มันเป็นฝีมือของพวกเราเองครับ
ทุกเรื่องแห่งความเลวเนี่ยยกให้เราได้
ต้องยกให้เราครับ
ครับ
ยกให้พี่คน
ยกให้พวกเราครับแล้วก็
จริงจริงๆแล้วเราจะมีตัวหัวหน้าอีกตัวนะครับ เป็นหัวหน้าแก๊งครับ หัวหน้าแก๊งคนหนึ่งครับ ตอนนี้
นาครับเป็น
เป็นพี่พาดนะครับ แต่ตอนนี้กลับไปวางแผนครับ
แม่ชักจะอดใจรอไม่ไหวแล้วนะ ถ้าอยากดูนะครับต้องไปจองบัตรครับตั้งแต่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งเขาจะเปิดให้จองแล้วนะครับ ที่ไทยทิคเก็ตมาสเตอร์และก็ เอส เอฟ Cinema ทุกสาขา
อืมและการแสดงทั้งหมดนะคะ ก็จะมีด้วยกัน สิบสอง รอบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ยาวไปจนถึง แปด เมษายนเลยแหละค่ะ
นี่ดูกันจุใจเลยนะคุณ
ใช่แล้ว